วัดสำโรงอ่ะ ตรงห้วยโพจะเป็นทางลง ตรงนั้นจะเป็นทางลง
วัดศีรษะทอง
ก็เลยวัด วัดศรีสะทองไปตรงวัดเสถียรถนนเพชรเกษมก่อนจะเข้านครปฐมไง
อืม
นึกออกป่ะ
เออ
นั่นแหละคือทางขึ้นลง แต่ตรงวัดสำโรงเป็นทางลง อันเนี้ยเครื่องจักรกำลังทำงาน จานต้องเอาเนี่ยเอารถแบบเนี้ยไปขุดที่ที่ที่สวน
โดนจับเลย
ฮะ
ไม่ให้เข้าสวน
เอาเลยโอ้โห ใหญ่นะครับเนี่ย กำลังทำงานเลยแหละ เสียงดังมากเลยครับเขากำลังทำงาน นะฮะ ตึ้ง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 กำลังทำงานโอ้โห นี่อาจารย์ในเวิร์กเนี่ย เวิร์กนี่แน่นอนมีปั๊มมีร้านค้าใหญ่โตเลยเวิร์กเนี่ย เพราะว่ามันมาออกตรงนี้ไง ออกข้างหน้าเราเน่ะทางออกอ่ะโอ้โห กี่กี่ไร่แล้วตรงเนี้ยคิดดู โดนเป็นเวิร์กเลยตรงเนี้ย
สี่ห้าสิบไร่เหรอ
เออ เดี๋ยวอาจารย์เรามามาปั่นกันนะ มาโอ้ยได้ใช้อาจารย์เชื่อเนี่ยออกกำลังกายทุกวันไว้ รับรองทันยังไงเนี่ยทางออกเห็นไหม มันมาออกตรงเนี้ย ใหญ่เหมือนกันนะไม่ใช่ไม่เล็กนะใหญ่นะเนี่ย เขาทำก็ไม่ใช่ฟรีนะคนที่จะมาขายของก็ต้องมาเช่าเขาอีกนะ
โอ้ยต้องประมูลต้องอะไร
เออ มอเตอร์เวย์ก็ได้ได้นี่อีกนะได้เงินอีกนะ
ใช่
ค่าเช่าอีกโอ้โห
อย่างน้อยปตทมาก่อนแล้ว
โอ้โห
ธนาคารปตท
เซเว่นอย่างเงี้ย
อืม
ร้านค้ามินิมาร์ทอะไรมาเนี่ย โอ้โหมัน มันเอาทุกทางเลยเนาะ
อืม
โอ้โหได้ทุกอย่างเลย โอ้โห ถึงบอกว่ามันทำไหนไหนบริการประชาชนมันก็ได้ทุกอย่างเลยใครอย่ามาขายแบบเดียวกับตรงชลบุรีเราอ่ะ
แต่ก่อนชลบุรีมีไม่ไม่รอดเดี๋ยวนี้เห็นเปล่า เยอะแยะไปหมดเลย
ครับ เนี่ยมันมาออกตรงนี้เออใช่แล้วผมก็เลยว่าเอ๊ะมันทีแรกผมปั่นมาผมมามาดูว่ามัน เอ้า ตรงนั้นน่ะน่ะน่ะผ่านผ่านผ่านสวนเขาตรงนั้นเห็นไหมเขายังปลูก เขายังปลูกไอ้ไอ้มะพร้าวอยู่โอ้โดนเวรคืนเลยนั่นน่ะ
มะพร้าวน่าจะไม่โดน
เออ
ฝั่งนู้น
มันมันมาฝั่งนี้เนาะ
อืม
มาฝั่งนี้ ก็อยู่ในพื้นที่ของ ตรงนี้น่าจะเป็นลานตากฟ้า
จะรับฟ้าแล้วล่ะ
ลานตากฟ้าก็คือในเขตของพุทธมณฑลกับนครชัยศรีมันเชื่อมต่อกัน สองเขต ก็ยังเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาฝั่งข้างหน้านี่ก็ คนงานส่วนหนึ่งก็ก็กำลังทำงานกันอยู่นะครับก็ยังมีคนงานมาทำงานกันอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับเนี่ยนะฮะ คนงานกลุ่มหนึ่งก็ยังมาทำงานกันอยู่ วันนี้บรรยากาศก็ดีครับเพราะฝนฝนไม่ตกถ้าฝนตกนี่คงเละเลยถนนก็ คงปั่นไม่ได้นะฮะ ก็ยังมีคนงานเข้ามาทำงานกัน เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรก็ยังอยู่กันอยู่เนี่ยนะฮะ อันนี้ก็พาปั่นมาชม เป็นตอนที่หก ช่วงตอนที่หกนะเขาทำงานกัน เนี่ยครับวันนี้ก็พาท่านอาจารย์มา มาชม การก่อสร้างถนนสายมอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรีซึ่งตอนนี้เป็นตอนที่หกนะฮะก็ยังมีทำงานกันอยู่เป็นตอนๆนะนะเป็นตอนๆเป็นช่วงๆนะฮะ
อันนี้น่าจะขึ้นไม่ได้นะ
อ่าตรงเนี้ยมาตรงเนี้ย มาเข้าตรงนี้แหละ
ฮะ
เนี่ย มาขึ้นตรงเนี้ย
ไม่ใช่ฝั่งนี้ไปได้ยังไงนี้
ได้ได้หมด ก็ผมมากับพี่เบิร์ตแล้วได้หมด เนี่ยอาจารย์เขามีทางเข้าหมดอ่าเขาเอาแผงโซลาร์เซลล์เข้าแล้วบ้านนี้เขาจะเข้ายังไงถ้าถนนมันปิดก็จะเข้าไงวะเนี่ย
เออเข้าทาง
ไปเข้าตรงไหนแล้วบ้านปิดเลยเนี่ย
คงจะมีทางเข้าทาง
ต้องเข้าอีกทางแน่ๆเลย เพราะว่ามันปิดไง มันต้องมาไม่ได้ เนี่ยอย่างบ้านนี้ก็เหมือนกันเนี่ยจะเข้าทางไหนเนี่ย
ตรงติดออกทางนี่แหละ
เออ อุ้ยจานลังนก <laughs> ลังนกนู่น
สอนผมแล้วมันจะถูกกันเลยไอ้รังนก
ลัง <laughs>
เวลานกมาทำรังชอบไปเอาน้ำไปฉีดมันไม่ให้มันอยู่
เออ
บอกว่าคนเนี่ยถ้าลองเขาไล่ที่อยู่เนี่ย นะ
<laughs> มันก็ไม่อยู่
เออคนน่ะโดนโดนไล่ที่จะมีความรู้สึกยังไง
<laughs>
ไอ้นี่มันไล่ นกไปได้
โอ้นี่จานเนี่ยตรงที่เขาปักเสาไว้แสดงเขาต้องล้อมรั้วนี่ไง
ล้อมรั้วหมดแหละ
เขาปัก ปักไว้แถวเนี้ย ถ้าเกิดว่าถนนนี้นะ อ่าไม่ใช่มอเตอร์เวย์ผมว่าที่สองฝั่งเนี่ยแบบราคาขึ้นแบบอื้อหือกระโดดเลยนะ
อืมก็เป็นทาง